สวนนี่เป็นเท่าไหร่
ส่วนนี้นะ
แม่น
หลายเติมครับ
อันนี้คือนี่แม่นเหมือนเล่นบ่
ครับนี่
ป๊าด
ขึ้นไปแม่นมัดเนี่ย
บ่ออกนี่แบบบ่เห็นเลยติ
แบบว่าอันน้ำมันแดงนะน้ำมันแดงน้ำมันมานนะ
อ๋อ เอาลิ้นมา <laughs> หาลิ้นมาโปะมัน ครับก็สวัสดีครับ ก็พบกับพ่อหมอเกษตรอีกแล้วมื้อนี้นะครับพ่อหมอ ยืนอยู่ที่อำเภอทาลีจังหวัดเลย อยู่ในช่วงนะครับ พ่อหมอซอยเหลือเกษตรกรเขาจะไปซอยเรื่องยังมื้อนี้จะไปเบิ่งกันนะครับไปเบิ่งกันเลย
โอ้ขึ้นเขาลงหวยมาโอ้มาฮะ พี่พาปีนบ่ได้แล้วหล่มเลยเอาเครื่องเหลืองบ่ได้เลย
เขากะมาถึงสวนเกษตรกรแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำตัวก่อนคุณพ่อชื่อหยังครับแนะนำตัวกับทั้งรายการเนี่ย
ชื่อสถิตเชื้อบุญมีครับ
สถิตเชื้อบุญมีนะครับอยู่บ้านใดตำบลใดพอ
อยู่บ้านน้ำแขมตำบลน้ำแขมอำเภอฮาลีจังหวัดเลยครับ
ครับภาษากับมาแล้วนะกันสังเกตได้นะครับนี่คือ ปัญหานี่ที่ให้มาซอยนี่เกิดปัญหาอย่างขึ้น
ไอ้ยางมันกรีดบ่ออกมันตายนึ่งนะครับนะ
ยางตายหนึ่ง
ครับ
นะครับมันกรีดบ่ออกปัญหานี่เป็นมาโดนไป
โอ้เป็นมาได้ตั้ง 5-6 ปีแล้ว
5-6 ปี
ครับ
คุณพ่อเห็นทั้งหมดจากไร
ส่วนนี้4 ไร่ครับส่วนนี้นะ
มีจักสวนนี่
มี2ครับ
2 สวนอีกสวนหนึ่ง80 ไร่ เห็นบ่
ครับ
โอ้โหแม่นอีหลีนั่นนี่ <laughs> จะซื้อเลขถึงนี่
แล้ว
พ่อคือ ได้รู้จักต้องให้มาซอยเนี่ยเป็นหยังคิดจังใดคือให้มาซอย
เอามีคนแนะนำมาบอกนะครับ
มีคนแนะนำมาว่าซั่น ได้เสียเงินบ่ครับว่า
บ่
ฮะ
ได้เสีย
เอาคือรู้บ่ได้เสียแต่ผมเก็บเงินนำมือ
เอา
<laughs> นะครับฟรีว่าซั่นเห็นบ่
เขา ครับ
ครับมื้อนี้
บินมาจากยโสธรมาหอนเมืองเลย
นะครับเขาก็จะเริ่มกันเลยนะครับต้นใดพอมันเป็นปัญหาแบบใดอะให้เบิ่งก่อน
ตัวนี้ครับเนี่ย
นี่จักปีแล้วนี่
ผมคิดมานี่มัน12 ปีแล้วบ่ครับเนี่ย เบิดอย่างเบิดสองหน้าแล้ว
เปิด2หนาแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้คือ12 ปีนะครับทั้งพูดเพิ่นญาติเฮ็ดกันเนาะพี่น้องเฮ็ดก็ออก
12
<laughs> เฮ็ดอยู่สวนยางเฮ็ดยังพอ
เห็ดโคนนะครับไม่เป็นเห็ดปวกดิ
เห็ดโคน
อ๋อนะครับนี่นะครับที่แก้ปัญหาให้นะครับก็คือ อันนี้คือเพิ่นพักแล้วพักมาจากปีแล้วก็ตัวนี้
6-7 ปีแล้ว
6-7 ปีนะครับ ปัญหาลักษณะอันนี้คือต้นแรกเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวกะผมขอเฮ็ดหยังกับต้นยางจังหน่อยเด้อ อย่าว่าจังสันจังสี่เถอะ
โอ้โจกยากเลยเนาะของดีนี่ก็เลย
มันบ่ออกติพ่อครับ
ตัดทิมได้บ่นี่
ตัดเลย
<laughs> ตัดบ่ได้พี่น้อง <laughs> ต้องซอยเพิ่นแก้ปัญหาบอกว่าสิมาซอยแก้ปัญหาแล้ว บ่แม่นว่าตัดได้อันนี้บ่แม่นเอามาเล่นเด้ครับ
ลงกระถามาแล้วเก้าวัดเก้าว่าตัวนี้เนาะ
ผมมูมะมูมะมูนมั่งผมดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ผมมูมะมูมะมูนมั่งผมดุกดิกดุกดิกดุกดิกผมมูมะมูมะมูนมั่งผมดุกดิกดุกดิกดุกดิก
เอามึงปอก
สังเกตได้
ฮะ ซื้ออยู่บ้านเพิ่นนี่ละ
มันเป็นสีแบบมีดทาลี
มีทาลี
มันมีทาลีนะเอานะครับนี่คือต้นแรกเนาะพ่อเนาะ ที่เห็นผมเฮ็ดจังซี่นี่คิดจังใดครับคิดว่าจังใด คิดว่าเฮ็ดเล่นๆหัวติว่าจังใดพ่อ
บ่แล้วครับมาแก้ปัญหาให้แล้วครับนี่
คิดว่ามาแก้ปัญหาบ่ผู้อื่นเบิ่งอาจจะว่าโอ้ไปวานหลักกันแล้วแม่นบ่
ครับ
แต่ตัวว่านเนี่ยในตัวว่านนี่ มันบ่คือกันนะครับ เจ้าสิเอาปุ๋ยตัวใดก็สร้างแต่ผมเอาของผมก็คือ สูตรพ่อหมอ นะครับนี่คือต้นแรกนะครับ
ตัวนี้ก็หว่านเลยว่ามันนี่
เอาหว่านเลยพ่อหว่านเลยให้พ่อขยับเลยนะครับต้นต่อไปนะครับ สวนนี่เป็นเท่าไหร่ หลายบ่
ส่วนนี้นะ
แม่น
หลายเติบครับ
หลายเติบ กตีเฉลี่ยโลละจักบาทอย่างอยู่นี่
เอา25ครับผมขายบาง30เมืองนี่
โลละ25 บาทเดือนหนึงขายจักรอบ สองรอบนะครับกตีไป ต้นละ50 บาท เป็นป่ะครับ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะครับต้นละ50เสียโอกาส อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นพักว่า7 ปีแล้วแห้งหนักกว่าบางหัน5 ปี อันนี้7 ปีนะครับ นะครับนี่คือต้นที่2นะครับเอาพอวานเลยนะครับอันนี้คือต้นที่3เป็นปะ
ครับ
1 2 3 4ตัวนี้นะครับ เคยได้หาอย่างมาแก้ปัญหาบ่พอ
บ่ปล่อยไว้เลยบ่แก้เลย เป็นมัดหนึ่งเหลี่ยงกับสไลด์
เอ๊ะบาดนี้
คัก
อันนี้คือนี่ แม่นเหมือนเล่นบ่
ครับนี่ ขึ้นไปแม่นมัดเนี่ย
เสียดายโอกาสในการกรีดได้เงินที่พ่อบอกว่าเมื่อกี้ โลละ50โอ้ยเดือนละ50 บาทต่อต้น นะครับอันนี้คือต้นที่5 พ่อกรีดนี่มากรีดเองกันบ่
ครับ
ตื่นจักโมง
นะครับ
ตื่นจักโมงมากรีดยาง
เอาแล้วแต่อากาศ ถ้า ต้องฝนตัวนี้ก็กรีดยาม มื้อแลงแต่เว็น ถ้าฝนบ่ตกก็กรีดรอบดึก แล้วแต่จังหวะ
การกรีดเด้บัดนี้ เว้นบ่
เว้นคืนเว้นคืน
อ๋อ คืนหนึ่งเว้นหนึ่ง กรีด 1 วันเว้น 1 วัน แม่นบ่
ครับ
อันนี้ยางพันธุ์ใดครับ
600
อ๋อ 600 มันมีอีกพันธุ์หนึ่งคือยางพันธุ์หยังพ่อ
251
251 นะครับ
ต้นที่ 6
ต้นที่ 6 นะครับ ตัวนี้ เอา ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย หก เจ็ด ต้นนี้ นี่คือต้นที่ 8 ที่มาตรวจได้ อย่ากรีดก่อนผมเนี่ย ที่ผมมัดไว้เนี่ย
อย่ากรีดก่อนผมเนี่ย ที่ผมมัดไว้เนี่ย
ให้
ห้ามกรีดก่อน ถ้ากรีดก่อนผมปรับเลยครับ
ห้ามกรีดก่อน ถ้ากรีดก่อนผมปรับเลยครับ
อีมากรีดเอง
ผมบ่ซอยฟรีเลย ผมสิปรับ
อีมากรีดเองแม่นบ่
ฮะ
อีมากรีดเอาเอง
แม่น ผมสิบ่โค่นต้นให้
ผมสิบ่โค่นต้นให้
คือต้นนี้เห็นบ่
นี่ครับ ต้นนี้นี่
นี่คือต้นที่ 10 นะครับ
บ่ปลดก็ได้วะ หรือปลดละ ปลดแล้วเนาะ
บ่ได้กรีดจักเทื่อตัวนี้
กรีด ผมกรีดอยู่เลยนี่
บ่ โอ้ คือมันบ่ดี
หน้าใดอ๋อ ผมอีอยากกรีดตลอด
เปลี่ยนเลย คือหมุนรอบต้น
<laughs> ค้นหา
หมุนรอบต้นนะครับ หาท่อน้ำยางเนาะ อันนี้คือต้นสุดท้าย ครับ เฮาก็ได้เฮ็ดไปแล้วครบ 10 ต้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นแปลงที่ 4 <laughs> ที่ได้เฮ็ดมาแล้วนะครับ แปลงที่ 4 ที่แก้ปัญหาของบ้านน้ำแคม เหลืออีกหลายแปลงนะครับ เพิ่นบอกว่า โอ้ ปัญหาหลายเหลือเกิน
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อทิศครับผมหลายๆ เนาะ ที่มาแก้ปัญหา 10 ต้น เดี๋ยวเดือนหน้าเฮาจะมาตามผลกัน มื้อนี้วันที่ 9 เดือนมิถุนายนเนาะ เดือนหน้า วันที่ 9 หรือวันที่ 10 พุ้นละ เดี๋ยวผมจะมาติดตามผลอีกรอบนึง ห้ามมากรีดก่อนกันเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว
ครับ
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร พบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตรมื้อนี้นะครับเฮาได้ขึ้นมาติดตามแปลงเก็บผลของอำเภอท่าลีเนาะจังหวัดเลย ที่เฮ็ดยางทิมไว้ยางแก้ปัญหายางนาตายไว้1 เดือนแค่นั้นเองนะครับเฮาจะไปเบิ่งว่าผลมันออกมาของพ่อหมอที่มาเฮ็ดไว้ มันจะจักเปอร์เซ็นต์ไปพี่น้องมานำมา ได้ยินแต่เสียง FC หลายหลายมี FC มายืนถ่ายอยู่แปลง
นะครับมานะครับเขาเฮ็ดไว้นะครับพื้นที่ก็บางหมองก็ต่างกันนะครับแต่ส่วนนี้ขึ้นมาเมืองเลย นะครับปีนขึ้นไปเนาะบัดผมว่าจะหัวซักลงอีก
นี่นะครับ มา
มีทั้ง FC มีทั้งเจ้าของสวนบัดนี้หลายบัดนี้
มาสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เป็นมาเจ้าของสวนบัดนี้
เจ้าของสวน
เอา คือเปลี่ยนผู้ใหม่
เจ้าของสวนตัวจริง
เจ้าของสวนตัวจริง
อ๋อเอาปิดไม่ผมเนี่ย อันนี้คือผู้บังคับบัญชาไงหนีบก็ได้โทษด้วยครับ เดี๋ยวหนีบตรงไหนตรงข้อเสือก็ได้อ่ะแม่หนีบผมเนี่ย เออข้างในอ่ะหนีบเออ
นะครับมื้อนี้ผมยืนอยู่กับผู้ใด แนะนำตัวหน่อย
อยู่กับเจ้าของสวนนางไก่สอนเสือบุญมี
ไกสอนเชื่อบุญมีนะครับ อยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใด
อยู่บ้านน้ำเค็ม ตำบลน้ำเค็มอำเภอฮาลีจังหวัดเลย
นะครับมื้อนี้คือมาแทน
มาเห็นสามี
มาเห็นสามี
มาแทนสามี แต่ว่าปัญหายางเนี่ยที่มันเป็นนั่นเป็นนี่เข้าใจบ่
ปัญหายางมันบ่ออกมันหน้าตายมัน ทีแรกมันก็อันเป็นคราบเนาะต้นมันนะ ต้นมันเป็นเกล็ดหน้านะเป็นเปียกหน้านะแล้วมันก็บ่ออกน้ำยางบ่ออก
เปลือกหนา กรีดบ่ออกนะครับ มื้อนี้นะครับ ก็คือ1 เดือนที่พ่อหมอได้มาเฮ็ดไว้นี่ ที่พ่อไปบอกให้ฟังนี่เชื่อบ่ว่ามันสิเฮ็ดได้ เชื่อบ่
<laughs> ก็บ่เชื่อแล้วว่ามัน
บ่เชื่อแล้วนะครับ
เนาะมันบ่เคยออก มันบ่ออกเลยนะ
นะครับ บ่ออกเลยบ่มีแยมมีมี บ่มีนะครับ เอาบ่ต้องเว้าหลาย
บ่มี
ต้นทั้งหลังกล้องตากล้องเลยอ่ะนี่นะครับ นี่ต้นแรกนะครับเขาจะมาเฮ็ดกันนี่ละนี่ละเอาจะมองไหน นี่เราเปิดหน้าแรกเลยนะครับที่มาทำไว้แต่ก่อนมันเป็นยังไงก็
แต่ก่อนบ่ออก
บ่ออกเลย บ่มีน้ำยางเลยแมันบ่
บ่
นะครับเอาเห็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไงต้นแรก
ก็
เป็นยังไง
สูงก็อีออกอยู่หวะ
ส่งกระยีออกอยู่วะ <laughs> เอานะครับไปต้นสองต้นนี้นะครับ ต้นต่อไปเลยนะครับต้นแรกผ่านไปแล้วเอา จะเอามองไหน
อันหน้าเก่านั่นน่ะ
โอ้ งัดเลยครับ หน้าเก่าเลยไม่ทำเพลงเลยครับ มาก็เปิดเลย ต้นพวกนี้ที่พักไว้นี่ มันบอกเลยติ ฮะ
มันหน้าดำแน่เห็นบ่
มันหน้าดำจังซี่
แล้วก็บ่ออก
เอา แล้วก็บ่ออก มีดไม่ถูกมือนะครับ
<laughs> เนาะ
มีดไม่ชินมือ
เขาอยู่ บ่ ก็บ่รู้แน่
เดี๋ยว นะครับเอาผมหมอดึงเลยมีดเพิ่นไม่
มีด
ไม่ได้รับคมนะครับเพิ่งเอามา
มีดบ่ถึกมือ พ่อหมอก็กินแกนไปแล้ว
โอ้นะครับมีดไม่ถือกับมือ นะครับนี่คือต้นที่สองแม่นบ่เป็นไง ถ่ายถ้าเบิ้งลักษณะแล้ว เอามีดมีมีดดีๆไหม ไปหามาเนี่ย เอานี่ครับต้นที่สามเอา ไปนะครับ
มีดแรกนะเนี่ย
อันนี้มีดแรก ที่เปิดเป็นบ่
ก็ออกแรกมันยังออก
แต่ก่อนเนี่ยต้นนี้มันมีความรู้สึกแบบนี้ไหม
บ่
บ่แบบไหน
มันบ่ออก
ฮะ
มันบ่ออกเลย
มันบ่ออกเลย
บ่ออกนี่แบบ
แบบว่าอันน้ำมันแดงนะน้ำมันแดงน้ำมันมันนะ
เอาลิ้นมา หาลิ้นมาปูมัน คุณ FC ปูหาลิ้นมาได้ไหมนี่
โปะเป่าเขาก็มีก็โปะ
นะครับดูนะครับอันนี้คือเปิดใหม่เนาะ ถ้าเห็นแบบนี้นี่รู้สึกว่ายังไงครับ
เสียดายมัน
ฮะ รู้สึกว่ายังไงครับเห็นแบบนี้
รู้สึกดีเนาะ
นี่นะครับนี่คือต้นที่4นะครับเอาจัดการ
โอ้ไหลเร็วไหลเร็วไหลเร็ว
ไหลเร็ว ต้นที่5นะครับแล้วก็
นะครับนี่
นี่นะครับนี่คือมีดแรกที่เปิด
เยิ้มออกมาแล้ว
เยิ้มออกมาแล้ว นี่นะครับสองมีดที่เปิด
ดีมันออกแล้วนะ
<laughs> คิดว่ามันดีมันออกแล้ว นี่ต้นที่6เอานะครับ
ต้นที่6นี่คือโอ้ใบใจสายสินเนี่ยพุ่นจนเหี่ยวจนน้อยจนจ้อยหมดแล้ว นะครับเอาไปดิคือเพิ่นบ่เซียนกับมีดอีหลี <laughs> มีดปราบเซียนพ่อหมอเสียงมาตั้งนาน
<laughs>
ต้นนี้ก็ออก
ตัวนี้ก็ออกนะครับ นี่ต้นที่7
ก็อันดี
ฮะ
ก็ดีมันหน้านิ่ม
นะครับนี่คือเปิดนะครับต้นที่7แล้วนะครับต้นนี้ อันนี้ปล่อยมันครับดูโอ้เปลือกมันหนาแบบเป็นสั้นเลยนะเป็นคอเป็นคอมันบอ ไปต่อนะครับต่อต้นที่8นะครับปล่อยมันไว้ เราจะมาเปิดต้นต่อไปนะครับนี่ นี่ต้นที่ 8 นะครับ โอ้ มีดมาแล้วปุ่น <laughs> มาพ่อ <laughs> มีดกำลังมานะครับ จะเปลี่ยนมีด นี่นะครับ
ฟังเสียงเด้
ฟังเสียงมาแนว
ไอ้มีด เอามา
นี่นะครับคือสองมีด อันนี้คือต้นที่ 8 เนาะ
เออ ต้นที่ 8 ต้นนี้แค่เป็นตะเลนไว้
นี่บ่ ต้นที่ 9 ใช่ไหม
ดวงนี้ก็
ดวงนี้แฮงคัก บ่คือดวงเมื่อกี้เลยว่าซั่น <laughs> อ่ะ ก็เป็นถึงต้นสุดท้ายต้นที่ 10 นะครับ มาถึงก็จะดึงแล้วนะครับ
โอ้ย มีดก็ได้มา
เดี๋ยว เดี๋ยว มีดเมื่อกี้บอกว่าไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวคมแล้ว
บ่ มันมีดคนละนะ
เออ
อันนั้นมีด 50 นะ
นี่เห็นไหม แกเอามีดพ่อหมอมาดึงอีกแล้ว <laughs> ขังแล้ว ขังแล้ว
ขังแล้ว ขังแล้ว
ขังแล้ว
เอ้า เป็นไง เอาเป็นไง
ต้นนี้ก็
ฮะ
เริ่มออก
เบิ่ง เบิ่ง
เริ่มออกใช่ไหมครับ
จักบ่ออกไง เห็นบ่ มันก็ออกนะ
จากที่บอกว่าเป็นยังไงนะแต่ก่อน
แต่ก่อนก็บ่ออก
เห็นแล้วเป็นยังไง
ก็ออกดี
นะครับ คือ อันนี้คือ 1 เดือน แม่บอกว่าตอนแรกเป็นไงนะ หันมาทางกล้องหน่อย หันมาทางกล้องหน่อย
ตอนแรกก็บ่ออกเลย มันเป็นหน้าแดง หน้าแดงเปียกหนา แล้วก็เปียกแตก
แล้วที่มาทำไว้แรกๆ เชื่อไหมว่าจะได้
บ่เชื่อ
บ่เชื่อ
บ่เชื่อ บ่เชื่อว่าสิได้ แล้วมาเห็นจังซี่เป็นจังไดบัดนี้
เออ ก็เป็นตาได้ปะนะ มันต้องได้ เพราะว่ามันออก
ต้องได้ เพราะว่ามันออก
มันออก 100% ให้จักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้
ให้ 80 เปอร์เซ็นต์
ให้ 80 เปอร์เซ็นต์
80 นะครับ ได้เสียเงินจักบาทบ่รอบกัน
บ่
รอบนี้ได้เสียบ่นี่
บ่ <laughs> บ่ได้เสีย
นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกษตรกรท่านได้เบิ่งแล้วบ่เชื่อนะครับ เบอร์โทรแม่ไหม
061 537
ครับ
8474
8474 นะครับ คือมื้อนี้พ่อบ่อยู่ พ่อไปไส
พ่อไปสวนทาง
พ่อไปอีกสวนหนึ่งครับ แถวนี้เพิ่นเฮ็ดสวนหลายนะครับ ทีนี้ว่าถ้าเกษตรกรผู้ใดบ่เชื่อว่าได้มาเฮ็ดจริงบ่ แล้วมันออกจั่งซี้จริงบ่นี่ ให้โทรได้ตามเบอร์เมื่อกี้ พร้อมที่จะรับสายแม่นบ่ครับ
จ้ะ
พร้อมที่จะบอกว่ามาเฮ็ดอีหลีบ่ นะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ได้มาเฮ็ดแปลงนะครับ เห็นยางออกนะครับ ก็ดีใจกับเกษตรกรนะครับ ผมเห็นรอยยิ้มได้นะครับ พ่อหมอก็ดีใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากช่องหน่อยนะครับ ช่องนะครับ ใครมียางหน้าตายนะครับ ทักเข้ามาในเพจนะครับ Facebook นะครับ พ่อหมอเกษตรนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับเนาะ ก็คือเรื่องทุกเรื่องปัญหาทุกอย่างของสวนยาง เฮาจะไปซอยแก้ให้นะครับผม มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ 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 ไปแล้ว อยากโดนพ่อหมอเปล่า เดี๋ยวจัดให้